สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากหนังสือ Stop Talking Start Doing ของ Shaa Wasmund กันนะครับ เรามีข้อมูลทั้งบทสรุป บทคัดย่อ และก็ประวัติผู้เขียนมาด้วย เป้าหมายก็คือ กลั่นเอาเอ่อเคล็ดลับที่มันใช้ได้จริงเลย เพื่อเปลี่ยนแค่ความคิดให้เป็นการลงมือทำจริง ๆ สักทีนะครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก สุภาษิตจีนนะครับ ที่ว่าการพูดหุงข้าวไม่ได้ อืม มันชัดเจนมากเลยนะ คำถามสำคัญเลยคือทำไมเราต้องเริ่มเดี๋ยวนี้เลยล่ะครับทำไมไม่รอพรุ่งนี้หรือรอให้พร้อมกว่านี้
ค่ะคำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ เหตุผลแรกเลยนะคะ ก็คือโลกตอนนี้ค่ะ มันเปิดโอกาสให้เราแบบไม่น่าเชื่อเลย การเข้าถึงข้อมูล ความรู้ต่างๆ หรือแม้แต่การรวมกลุ่มกับคนที่มีความสนใจคล้ายๆ กันที่เขาเรียกว่าเผ่าหรือ tribes นะคะ
อ๋อครับครับของเซฟโกลเด้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันง่ายกว่าเดิมมากเลย อุปสรรคในการเริ่มทำอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะธุรกิจนะคะ ก็ลดลงเยอะ
จริงครับ แทบจะเริ่มได้จากที่บ้านเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมด้วย ที่มันเปลี่ยนเรื่องที่เคยดูเอ่อไม่ธรรมดา ให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว กรอบคิดเดิมๆเรื่องความสำเร็จในชีวิตการทำงาน มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องยึดติดกับงานเดียวตลอดชีวิต
ประมาณนั้นเลยค่ะ วัฒนธรรมการทำงานมันเปลี่ยนไป แล้วคนเราอายุยืนขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยทำให้คนหันมาแสวงหา ความหมายในสิ่งที่ทำมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เยอะเลย
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ก็นะ ถึงโอกาสจะเปิดกว้าง คนจำนวนมากก็ยังเอ่อติดกับดักความคิดเดิมๆอยู่ดี มีข้ออ้างเยอะแยะเลยครับ เช่น กลัวความล้มเหลวในอดีต กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะ
ใช่ค่ะ หรือคิดว่าตัวเองขาดคุณสมบัติ ขาดเงินทุน ขาดการศึกษาอะไรแบบนั้น
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย หลายคนที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อย่างบิลเกตส์หรือริชาร์ดแบรนสันก็ไม่ได้มีใบปริญญานี่นะ
ถูกต้องค่ะ หรือบางทีก็ติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า กลุ่มอาการสงสารตัวเองอะค่ะ poor me syndrome
อ๋อคือมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ โทษนู่นโทษนี่ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ โทษปัจจัยภายนอกตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้นะคะมีหลักคิด สี่ ข้อของเบอร์ทรน รัสเซลที่ช่วยได้มากเลยค่ะ เขาเสนอวิธีมองโลกเพื่อไม่ให้เราตกหลุมความคิดแบบนั้น
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คืออย่าประเมินตัวเองสูงเกินไป สอง อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะสนใจเรื่องของเราเท่าที่เราสนใจตัวเองค่ะ
อืม อันนี้จริงเลยครับ เวลาโพสต์อะไรกังวลแทบตาย คนอื่นอาจจะแค่เลื่อนผ่าน
ใช่ค่ะ สาม คือแรงจูงใจของเราเองก็อาจจะไม่ได้ดีเลิศเสมอไปนะคะ ต้องยอมรับตรงนี้ด้วย และ สี่ ซึ่งสำคัญมาก คือคนส่วนใหญ่จริง ๆ แล้วไม่ได้จ้องจะทำร้ายเราอย่างที่เราคิดหรอกค่ะ เขาก็มีเรื่องของตัวเองให้วุ่นวาย
ครับครับ
การเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เราแยกแยะได้ค่ะ ระหว่างคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์จริง ๆ กับคำวิจารณ์ที่อาจจะมาจากความกลัวของคนอื่น หรือความกังวลของเราเอง
โอ้โห ชัดเจนมากครับ ขอบคุณครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องหลักของเรา การลงมือทำเทียบกับการแค่พูด ผมนึกถึงคำพูดของมูฮัมหมัดอาลีแหละครับ ที่บอกว่า ถ้าคุณพูดเรื่องยิ่งใหญ่ แล้วคุณทำเรื่องยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ คุณก็ยิ่งใหญ่จริง
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำเลยว่าการลงมือทำสำคัญกว่าแค่คำพูด หรือการวางแผนวนไปวนมานะคะ
ๆ ครับ บางทีการวางแผนเยอะๆ หรือหาข้อมูลไม่รู้จบ มันก็กลายเป็นข้ออ้างให้ไม่เริ่มสักทีเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้มันสอดคล้องกับหลักการ Lean Development ในโลกธุรกิจเลยนะคะ คือเน้นการลงมือทำทดสอบ แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อย ๆ อย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
ไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะการลงมือทำจริงเท่านั้นที่จะให้ข้อมูลที่แท้จริงกลับมา มันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเสียเวลาเสียทรัพยากรไปเปล่าๆ ลองดูตัวอย่างเอ่อความสำเร็จโดยบังเอิญอย่างโคคาโคล่าสิคะ
อ๋อ ที่ตอนแรกเป็นยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกตั้งใจทำเป็นยาแก้ปวดหัว แต่พอลงมือทำไปแล้ว ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ กลายเป็นเครื่องดื่มระดับโลกเลย มันแสดงให้เห็นว่าจุดเริ่มต้นน่ะสำคัญที่สุด แม้ว่าปลายทางอาจจะไม่เหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยก็ได้
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าถึงจะเน้นลงมือทำปุ๊บปั๊บ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมครับ คือยังต้องมีแผนอยู่ดี
แน่นอนค่ะ ต้องมีแผน แต่แผนในที่นี้ต้องเป็นแผนที่นำไปสู่การลงมือทำได้จริง ไม่ใช่แผนที่มันซับซ้อนจนน่าท้อใจนะคะ ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ และที่สำคัญคือต้องเป็นไปได้จริงค่ะ
ครับ แล้วทำยังไงให้มันเป็นไปได้จริงครับ
ก็อาจจะต้องซอยเป้าหมายใหญ่ ๆ นะคะ ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่เราพอจะจัดการได้ในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าเขียนหนังสือทั้งเล่มเลย ก็อาจจะลองตั้งเป้าแค่ว่าวันนี้จะเขียนสักย่อหน้าก่อน อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม แบ่งเป็นขั้นเล็กๆ แล้วมีเทคนิคอะไรอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เราอ่าเกาะติดแผนแล้วก็มีแรงทำต่อไปเรื่อยๆ ได้
อุ๊อันนี้เหมือนสร้างพันธสัญญาเล็กๆ ให้ตัวเอง
อ่าทำให้ต้องทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือการให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จในแต่ละขั้นเล็กๆ การจดบันทึกความคืบหน้าก็ช่วยได้นะคะ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ คือการตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้
การหาความหมายหรือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องค่ะ เหตุผลที่ลึกซึ้งนี่แหละค่ะ จะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราเดินหน้าต่อไปได้แม้จะเจออุปสรรค อันนี้มันก็เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง flow ของมิหายชิกเซมิหายีนะคะ
อ๋อ Flow state ที่เราจะจดจ่อมากๆ จนลืมเวลาไปเลย
ใช่ค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมที่มันท้าทายกำลังดี ใช้ทักษะที่เรามี แล้วก็มีความหมายสำหรับเรา เราก็จะเข้าสู่สภาวะนั้นได้ค่ะ
ครับ สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่เราได้จากการคุยกันครั้งนี้ก็คือ ความจำเป็นเร่งด่วน แล้วก็โอกาสมหาศาลของการลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือการผัดวันประกันพรุ่งมาขวางกั้นเรานะครับ เพราะอย่างที่หนังสือย้ำบ่อยๆเลย ความเสียใจที่ไม่ได้ทำเนี่ยมันมักจะหนักหนากว่าความกลัวที่จะเริ่มต้น เยอะเลยจริง ๆ ครับ
ดังนั้นนะคะคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดต่อกันดู คือเมื่อเรารู้แล้วว่าเวลามันมีจำกัด และการลงมือทำแม้จะเล็กน้อยแค่ไหน มันก็สร้างแรงส่งต่อไปได้ อะไรคือการกระทำที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ที่เราแต่ละคนสามารถทำได้วันนี้ เดี๋ยวนี้เลย เพื่อที่จะขยับเข้าใกล้เป้าหมายที่สำคัญของเรา และเพียงเพื่อทลายวงจรของการหยุดนิ่งอยู่กับที่ให้ได้ ลองหาคำตอบนั้นดูนะคะ